เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวที่ถ้ำกระแซนะฮะ เมืองกาญจนบุรี สวัสดีครับทุกคนผมตัวนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LT journey นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวที่ถ้ำกระแซนะฮะ เมืองกาญจนบุรี แต่วันนี้ผมไม่ได้นั่งรถไฟมานะฮะ เอารถส่วนตัวมา ก็มาถึงตรงตัวถ้ำกระแซนี้แล้ว เราสามารถเข้าไปไหว้พระด้านในได้นะฮะ คือเจตนาจริงๆจะมาดูไอ้ ตัวสะพานที่ที่ ขึ้นชื่อตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นสะพาน สายมรณะนี่ฮะ แต่วันนี้ที่ผมมาเขากำลังเหมือนกำลังทำสะพานทำอะไรอยู่ สะพานนี้ก็มีเรื่องราวเยอะนะครับสำหรับเรื่องราวที่นี่ก็คือเชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้แล้ว แต่เดี๋ยวคร่าวๆก็จะประมาณว่า สมัยสงครามโลกครั้งที่สองอะฮะ ญี่ปุ่นอ่ะเขาก็จะเกณฑ์พวกอ่าเฉลยต่างๆ มาสร้างสะพานนี้ เขาจะประมาณว่าไม้หมอนที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้เป็นไม้หมอนเนี่ยหนึ่งไม้หมอนเท่ากับหนึ่งชีวิตของอ่า ของ เฉลยศึกเนาะ เฉลยที่เขาเกณฑ์มาก็จะเป็นพวกอเมริกาฮอลแลนด์ แล้วก็มีอินเดียมีพม่าอะไรอย่างเงี้ยฮะสะพานนี้เขาเจตนาสร้างเพื่อที่ว่าจะ ขนส่งไอ้เสบียงและอาวุธให้กับทหารญี่ปุ่นเพื่อเอาไปใช้ในการรบกับพม่านะ เส้นทางสายนี้ก็จะเริ่มที่ ราชบุรีฮะแล้วก็จะไปสุดอยู่ที่ พม่าเลย เส้นทางนี้เปิดใช้ได้ไม่นานนะฮะหลังจากที่ ญี่ปุ่นโดน โดนนิวเคลียร์เข้าไปที่ฮิโรชิมากับนางาซากิอ่ะเขาก็จะ สงครามโลกหยุดปุ๊บเขาก็จะตัดเนี่ยแล้วเราไอ้เส้นทางสายนี้ก็จะสุดอยู่แค่น้ำตกฮะ เป็นประวัติคร่าวๆของของถ้ำกระแซนี่เนาะ ไอ้ส่วนตรงถ้ำกระแซเนี่ยก็คือ จะเป็นที่เอาไว้รักษา อ่ารักษาแล้วก็ ที่พวกเฉลยศึกมาอยู่ฮะช่วงที่มาก่อสร้างสะพานตรงเนี้ย เดี๋ยวเพื่อนๆดูบรรยากาศดีกว่า มุมไฮไลท์ก็จะเป็นมุมโค้งๆตรงนู้นนะฮะ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูต่อฮะ สำหรับถ้ำกระแซก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ เป็นตำนานเล่าขานกันคือว่าเหมือนจะมี งูใหญ่ที่อยู่ในถ้ำครับ แล้วก็มันจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งคล้ายๆปากงูอะไรเงี้ย ประมาณว่าทหารญี่ปุ่นเข้าไปในนั้นก็คือจะหายไปในนั้น กระแซนี่เป็นภาษากะเหรี่ยงนะฮะแปลว่างูใหญ่ ก็คงมาจากตำนานเรื่องพวกนี้ฮะ
เดินข้างล่างก็ได้นะครับ
อะไรนะครับ
เดินข้างล่างก็ได้นะ
ได้ใช่ไหมเดินได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ข้างบนก็เดินได้ครับแต่แอบเดินแอบเครื่องไปได้อยู่ครับ
อ๋อก็คือเดินตามไม้นี่ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผมเนี่ยเดินกลัวป่ะครับแต่ก็เกาะข้างๆเครื่องเดินได้
ถ้ากลัวถ้ากลัวลงละ
อ๋อ ถ้าถ้าไปถึงเครื่องก็
ไปถึงตรงตรงรถก็เกาะ
เดินบนไม้หน่อยนึง
เกาะครับเกาะ
โอเคครับ ไป
ถ้าไม่กลัวที่สูงก็เดินได้
ก็แค่ถ่ายรูปตรงนั้นก็พอแล้ว
ข้างล่างเดินยาก
ครับขอบคุณครับอันนี้คือซ่อมบำรุงอะไรกันครับเนี่ย
สะพานครับ
อ๋อคือตรงนี้เลยเนาะ เนี่ยครับหนึ่งไม้หมอนที่เพื่อนๆเห็นก็คือเท่ากับหนึ่งชีวิตเฉลยศึก เฉลยศึกที่มาทิ้งชีวิตไว้ที่นี่ก็คือ หลักหมื่นหลักแสนนะฮะ เดินที่นี่ก็ ต้องใช้ ความระมัดระวังหน่อยฮะ มีสติในการเดิน ก็สังเกตจากที่เดินมาก็จะมีน็อตบางตัวที่หลุดหลุดอยู่ก็น่าจะเป็นส่วนนี้ฮะที่เขามาซ่อมแซม ฝั่งขวามือของผมก็จะเป็นแม่น้ำแควฮะ มีรีสงรีสอร์ทมาสร้างไว้ที่นี่ก็คือ น่าจะมาพักที่นี่ได้ฮะ ถ้าเป็นวิวช่วงเย็นน่าจะสวยกว่านี้ วันที่ผมมานี่ก็คือจะมีรถมาซ่อมแซมอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องเดินผ่านในตรงไม้นี้แต่ตรงไม้นี้คงไม่ถ่ายนะเดี๋ยวเราจะใช้สมาธิในการเดินนิดนึงเพื่อความปลอดภัยฮะเดี๋ยวไปตัดอีกทีไปเจอด้านหน้าเลย ก็ผ่านจุดที่เขาจอดรถมาแล้วนะฮะ ถือว่าหวาดเสียวเลยตรงนั้น
มีตอนเย็นครับ บ่ายสามแล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้เยอะ
ไอตอนนี้คือเราซ่อมบำรุงพวกน็อตพวกนี้ใช่ไหมครับพี่
ครับผม
มันเริ่มหลุดหมดแล้วเนาะ
ขยับ
พี่เดินกันเหมือนง่ายเลยเนาะ <laughs> เดินเหมือนไม่มีความน่าหวาดเสียวมาเดินจริงก็หวาด
ชินแล้วครับ
หวาดเสียวนะ
ชินอ่ะ ผมมันชินแล้ว
<laughs> ดูดิ
ปีนไต่มาตลอดเลย
พวกพี่ๆที่เขาทำงานที่นี่เขา เดินเหมือนง่ายมากเลยฮะ ไอเราเดินนี่ เกร็งนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไม้หมอนนะ เนี่ยครับเห็นไหม ไอ้ตรงช่องทางเดินที่เป็นแผ่นเหล็กเนี่ย มันจะเริ่มเพเยอแล้วเห็นไหมครับ เขาก็ เนี่ยเขาก็มาซ่อมบำรุงพวกนี้ฮะเทียนน็อตมันเริ่มหลุดเริ่มเก่าแล้วอะไรเงี้ยถือว่าดีนะครับรู้สึกว่าเออ ให้เรารู้สึกปลอดภัยดี ว่ามีเจ้าหน้าที่ที่คอยซ่อมบำรุงดูแลอะไรเงี้ย ไปแล้วนะครับขอบคุณครับ
อุณหภูมิควรจะอยู่ที่ระหว่าง
นี่ก็คือจะเป็นก้อนหินที่เวลารถไฟผ่านมาแล้วเขาจะชะลอให้คนบนรถไฟเนี่ยแตะและสัมผัสก้อนหินพวกนี้นะฮะ คือเหมือนเขามีความเชื่ออะไรกันบางอย่าง ถ้าเราแตะเนี่ยอาจจะโชคดีเลยสักอย่าง เนี่ยฮะพวกคุณเขียนกันทำไมฮะ เพื่ออะไรครับ สิ่งที่เป็นโบราณสถานสิ่งที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์พวกคุณมาทำอย่างเงี้ยเพื่ออะไรผมผมเกลียดคนพวกนี้มากนะฮะเวลาไปเที่ยวที่ไหนอย่างเงี้ย แล้วเจออย่างเงี้ยมันมันบ่งบอก ถึงความมักง่ายของพวกคุณอะ เวลาเราไปไหนเรากลับไปนะฮะเอาไปแต่ความทรงจำกลับไปแล้วภาพถ่ายดีๆอะไรเงี้ยเรากลับไป
หยิบได้เลยค่ะแล้วแต่ศรัทธาที่จะทำบุญค่ะ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ค่ะ ถ่ายรูปได้เลยค่ะ
ด้านในนี้ก็มีพระพุทธรูปนะครับ ให้เรามานมัสการ ดูบรรยากาศรอบๆเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราไปนมัสการองค์พระกันก่อนดีกว่า ที่นี่ก็มีร้านอาหารบริการนะฮะ ถ้าใครหิวข้าวหิวน้ำอะไรก็ ไม่ต้องห่วงครับ ของขายในนี้ก็มีเยอะนะครับ มี พวกของที่ระลึกมีเสื้อผ้ามีอะไรเงี้ย พวกเครื่องประดับต่างๆ เมืองกาญขึ้นชื่อแล้วฮะ พวกเครื่องประดับพวกหินอะไรเงี้ยนะ เนี่ยเพื่อนๆดูบรรยากาศฮะ ก็จะมีของขายเงี้ย ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นที่ประวัติศาสตร์นะฮะ ที่สักครั้งหนึ่งอ่ะน่าจะมาดู มาเที่ยวมานมัสการ องค์พระนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ภาพสวยๆก็ลองเช็คเวลากับ การรถไฟดูว่า รถไฟเขาจะมาที่เนี่ยประมาณกี่โมง แล้วมาเก็บภาพที่มีช่วงจังหวะรถไฟวิ่งน่าจะสวย แต่พอดีที่มาวันนี้คือผมไม่ได้เช็คไง ผม อาศัยว่าผ่านมาที่นี่แล้วก็เลย แวะพาเพื่อนๆมาดู เนี่ยตามทางก็จะมีของขายมีเสื้อผ้าขายเงี้ยฮะ บางร้านก็เข้าโครงการทุกอย่างฮะ คนละครึ่ง เราชนะ ก็ถือว่าพาเพื่อนๆไปเดินสำรวจเรียบร้อยฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คง จบแค่นี้ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่อื่นอีก สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ